มาแล้วครับผมนี่วันนี้สินค้าลงมากมายเต็มร้านเลย แต่วันนี้มีสินค้าตัวหนึ่งที่อยากนำเสนอนี่อ่ะขาวพาซุมอยู่ขวามือแล้วเพิ่ง landing ถึงเลยนี่ครับกับล้อ Lenso Giant เอล เจ็ด เป็นขอบ สิบห้า นิ้วกว้างเจ็ดครึ่งออฟเซ็ตบวกสิบห้า ตัวนี้เป็นรุ่นบรรทุกหนักล้อหลัง ห้ารูร้อยสี่จุดสาม แต่ถ้าแปลกไปคือนี่ครับ center bowl หกสิบเจ็ด หรือนี่ครับมิตซูบิชิไทรทันนั่นเองทำมาเป็นตัวแรกสำหรับล้อบรรทุก Giant เจ็ด และเป็นสียอดฮิตคือ บี เค เอส ยู หรือดำขาวดำเดี๋ยวเปิดเลยเอาไม่ต้องรอนี่ นี่มาใหม่ๆ สวยๆเลยเดี๋ยวพี่ขึ้นมาเดี๋ยวมาเอาขึ้นมาก่อนนี่อันนี้เอาลงไปข้างล่างก่อนปึ๊บ นี่ครับผม landing แล้วไงสำหรับที่แปลกไปคือตรงนี้ครับ center bowl จะเป็น หกสิบเจ็ดสำหรับรถนี่ครับมิตซูบิชิไททันเลยตรงเลยเลย แล้วก็ไมตี้แล้วก็ไทเกอร์สำหรับรุ่นตัวเก่าที่ยังเป็นเบ้าใหญ่ หกสิบเจ็ด ตัวนี้สามารถใส่ไม่ต้องแต่สมัยก่อนเราต้องไปกลึงนะ ตัวนี้ไม่ต้องแล้ว ย้ำอีกครั้งตัวนี้ขอบ สิบห้า นิ้วกว้างสิบเครื่องออฟเซ็ตบวกสิบห้า เป็นรุ่นบรรทุกหนักล้อหลังเท่านั้นตัวนี้ที่ออกมา สามจุดเจ็ด ตันใช้ได้เลยและสีตัวใหม่ บี เอส ยู ลูกค้าเรียกร้องเยอะสำหรับสีตัวนี้ ส่วนราคายังคงราคาเดิมสอบถามในช่างแชงแชทหรือในคอมเมนต์ได้เลย ประกันสี สอง ปีโครงสร้างล้อ สิบ ปีเต็ม อย่าได้ล้อ Lenso ตัวนี้ landing ที่แรกในไทยกับ Love and Dear ปทุมธานีครับผม